ปีนี้ความสำเร็จของ Taylor Swift เยอะมากนะฮะแต่ต้องบอกว่าจุดไฮไลท์เลยก็คือการถูกเลือกจากนิตยสาร Time ให้เป็นบุคคลแห่งปีครับนี่ฮะภาพนี้มาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับประกาศมาเนี่ยเรียกว่าหลายคนก็ความเห็นก็หลากหลายนะเอ๊ะทำไมต้องเป็นเธอหรือบางคนบอกถูกแล้วแหละต้องเป็นเธอนะครับถึงบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Taylor Swift เนี่ยขึ้นปกนิตยสาร Time หรือได้รับการเลือกให้เป็นบุคคลแห่งปีนะครับเธอเนี่ยนี่เป็นครั้งที่4แล้วนะที่ Taylor Swift ขึ้นปกนิตยสาร Time นะครั้งแรกในปี 2014 เรียงจากซ้ายไปขวาเลยก็ตอนนั้นก็ นิตยสาร Time รายงานเรื่องเธอนะเรื่อง Power of Taylor Swift เมื่อปี 2014 ตอนนั้นก็น่าจะเป็นช่วงที่ออกอัลบั้ม 1989 ที่เธอเปลี่ยนแนวจาก Country มาเป็นป๊อปเต็มตัวนั่นเองแล้วก็โด่งดังมากนะส่วนครั้งที่2ตรงกลางก็คือปี 2017 อันนี้ก็ เป็นการเลือกบุคคลแห่งปีเหมือนกันแต่ครั้งนั้นไม่ได้เลือกคนเดียวเลือกเป็นหมู่คณะนะเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือ ไปปีนั้นมีกระแสที่สำคัญก็คือ Me Too นั่นเองก็คือเป็นกระแสที่เรียกร้องให้ผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อการคุกคามทางเพศหรือการกดขี่จาก สังคมชายเป็นใหญ่ให้ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมนะฮะก็คือเป็นปีที่เรียกว่า ชายแท้นะยุคนี้ชายแท้ถูก เรียกว่าแฉเยอะมากอันนั้นของเราปีนี้แต่ของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 แล้ว Taylor Swift ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แฉเหมือนกันเธอตกเป็นเหยื่อการ พูดไงดีแตะอังนะจาก ผู้ชายคนนึงแล้วกันนะฮะก็เธอก็ไม่เงียบนะออกมาพูดเลยนะเพื่อให้คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยอย่านิ่งเฉยนะอันนั้นปีนั้นก็เรียกว่าเป็นกระแส Me Too เธอก็เป็นหนึ่งในคนที่เรียกว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงในปีนั้นส่วน ก่อนหน้านี้คือปี 2019 เธอก็ขึ้นปกในฐานะ1ใน100บุคคลที่ทรงอิทธิพลของโลกนั่นเองจนกระทั่งปีนี้เธอขึ้นมาเดี่ยวๆเลยในฐานะบุคคลแห่งปี ของปี 2023 ของนิตยสาร Time ซึ่งดูจาก shortlist แล้วเนี่ยโหแต่ละคนนี่คือ เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเช่นกษัตริย์ชาร์ลของอังกฤษก็ติดมาวลาดิเมียร์ปูตินสีจิ้นผิงผู้นำของประเทศมหาอำนาจนะทั้งรัสเซียแล้วก็จีนนะครับ เจอโรมพาวเวลนะฮะประธานเฟดก็กำหนดค่า เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับแซมอัลต์แมน CEO ของบริษัทOpenAI นะคนที่ นำเสนอ Chat GPT ให้กับองค์การนะครับ อัยการที่ฟ้องทรัมป์อันนี้มีหลายคนเลยเป็นหมู่คณะเนี่ยทำให้โดนัลด์ทรัมป์เป็น อดีตเป็นประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีคนแรกที่ถูกดำเนินคดีนะไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็มี Hollywood Striker ก็คือการประท้วงหยุดงานของสมาคมนักเขียนและนักแสดงสหรัฐอเมริกาที่เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมด้านรายได้นะก็ทำให้หนังเนี่ยเรียกว่าเลื่อนฉายไปเยอะเลยเหมือนกันแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยดี พวก ทั้งนักเขียนดาราเนี่ยก็ได้ตกลงเรื่องค่าตอบแทนที่มันเหมาะสมในยุคสมัยที่คนดูหนังทางสตรีมมิ่งเยอะขึ้นและบาร์บี้ก็ติดเหมือนกันที่เราเคยคุยกันบาร์เบนไฮเมอร์นะบาร์บี้ก็ติดเข้ามาเป็นหนึ่งในบุคคลที่คัดเลือกจะเป็นบุคคลแห่งปีเหมือนกันแต่แหมถ้าเกิดพ่วงออฟเฟนไฮเมอร์ไปด้วยอาจจะเป็นคู่แข่งที่สูสีกว่านี้แต่พอมาบาร์บี้คนเดียวก็สู้บาร์บี้แห่งโลกความเป็นจริงอย่าง Taylor Swift ไม่ได้นะครับสุดท้าย Taylor Swift ก็ครองตำแหน่ง บุคคลแห่งปีไปนะฮะมาดูกันดีกว่าว่า 13 ปรากฏการณ์ทางสถิติที่ Taylor Swift ทำไว้ในปีที่ผ่านมาทำให้เธอคู่ควรกับตำแหน่งนี้ของ Time หรือเปล่านะครับมาดูอันแรกครับ นะฮะ13 เหตุการณ์นะครับ อันแรกนะเธอเป็นศิลปินที่ทำยอดสตรีมมิ่งจากการฟังเพลงบริการสตรีมมิ่งนะสูงที่สุดของปี 2023 ทั้งจาก Spotify Apple Music และ Amazon Music คือทั้ง 3 แพลตฟอร์ม Taylor Swift มียอดฟังสูงที่สุดของปีนี้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลยนะ โดยถ้าดูเฉพาะ Spotify เนี่ย ปีที่ผ่านมามีคนฟังเพลงของเธอไปแล้ว 26,000 ล้านครั้งนะครับ โอ้โห คุณโยเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า <laughs> อันนั้นมีใครผู้ฟังน่าจะมีบ้างนะ
โอ้โฮ มีบ้างครับโอ้โฮเยอะมากๆเลย
ต้องมีบ้างแหละอาจจะแนะนำผ่านมาต้องมีบ้างนะโหต้อง 26,000 ล้านครั้งนะผมไม่น่าเชื่อนะ ต่อมาสถิติที่ 2 นะครับTaylor Swift เนี่ยเพิ่งอัลบั้มล่าสุดนะฮะเป็นการเอาเพลงเก่ามาบันทึกเสียงใหม่ คือเธอมีปัญหากับค่ายเก่า คือพอค่ายเก่าของเธอเนี่ยสัญญาหมดลงเธอไปอยู่ค่ายใหม่ และเธออยากจะซื้อลิขสิทธิ์เพลงของเธอกลับมาตอนที่อยู่ค่ายเก่า ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในต่างประเทศครับเจ้าของเพลงไม่ใช่นักร้องหรือคนแต่งนะเป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของลิขสิทธิ์ เธออยากจะได้ลิขสิทธิ์นี้มาแต่ว่า ค่ายเก่าไม่ยอมขายแบบโก่งราคาจนเธอแบบอ่ะถอยไปก่อน สุดท้ายค่ายเก่าไปขายลิขสิทธิ์ให้กับคนที่เธอค่อนข้างไม่ชอบอ่ะ กลายเป็นว่าเอาไปขายให้ศัตรูคือเทย์เลอร์ สวิฟต์ตอนนั้นคือโดนหนักมากคือของตัวเองก็ไม่ได้แถมตกไปอยู่ในมือของคนที่แหมเป็นปัญหากับเธอด้วยนะ เธอก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาเพลงทั้งหมดมาบันทึกเสียงใหม่ครับโอ้โหนี่เป็นอะไรที่วงการไม่เคยมีมาก่อนนะเมื่อก่อนก็อาจจะต้องยอมมันไปนะแต่ว่าเธอไม่ยอมนะเธอเอาเพลงเก่ามาบันทึกเสียงใหม่แล้วปรากฏว่าทุกชุดที่ออกมาตอนนี้ออกมาแล้ว4ชุดนะทุกชุดขึ้นอันดับหนึ่งหมดเลยนะซึ่งอัลบั้มของเก่าก็ขึ้นอันดับหนึ่งหมดตามไปเป็นว่าเธอเนี่ยเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เธอทำสถิติเป็นคนที่ส่งอัลบั้มครองแชมป์บิลบอร์ด200เนี่ยคือชาร์ตของอัลบั้มนะครับสูงที่สุดตลอดกาลสำหรับผู้หญิงคือ 13 สมัยนะคือจริงๆเมื่อกลางปีเธอก็ทำมาแล้วนะ 12 สมัยที่คือสูงที่สุดนะของเก่านี่คือ 11 สมัย แต่พอมาปลายปีเธอทำเพิ่มอีกเป็น 13 สมัยนะครับเป็นผู้หญิงที่ส่งอัลบั้มครองแชมป์บิลบอร์ดอัลบั้มชาร์ตสูงที่สุดนะ13 สมัย อันนี้ถ้าเอาของผู้ชายมาด้วยเนี่ยเธอก็เสมอกับทางเดรกนะฮะเป็นแรปเปอร์ของแคนาดา 13 สมัยเท่ากัน แล้วก็ตามอันดับ 2 อย่าง Jay-Z แค่ชุดเดียวก็คือ Jay-Z เนี่ยครองอัลบั้มชาร์ต 14 สมัย ส่วนอันดับ 1 เนี่ยเป็นของ The Beatles 19 อัลบั้มที่ครองแชมป์นะครับ ถ้าจะโค่นแชมป์จาก Jay-Z เนี่ยแค่ชุดเดียวอีกปีหน้าก็ได้แล้วนะแค่เอาเพลงเก่ามาอีกชุดหนึ่งมา Reputation เนี่ยมีแผนที่จะบันทึกเสียงใหม่แค่นี้ก็น่าจะได้แต่ส่วนจะโค่น The Beatles ได้ไหมเนี่ยเธอเหลืออีก 6 ชุดนะตอนนี้เธออายุปีนี้ตอนนี้วันนี้วันเกิดเธออายุ 34นะ ถ้ารักษา ความดังนี้อีกสัก10 ปีผมว่าน่าจะแซงได้นะครับอันนี้คืออีกสถิติหนึ่งนะฮะ3การวางจำหน่ายของ 1989 อัลบั้มนี้ที่เธอบันทึกเสียงใหม่แล้วขึ้นอันดับหนึ่งก็สร้างสถิติใหม่เหมือนกันนะเป็นครั้งแรกครับที่ศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ พาอัลบั้มติด top 10 ของ Billboard อัลบั้มเนี่ย5ชุดใน 10 top 10 คือครึ่งหนึ่งเป็นอัลบั้มของเธอนะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับคือถ้าเป็นยุคก่อนสมัยที่เราฟังเป็น CD เทปนะบอกอายุนิดนึง โอกาสที่อัลบั้มเก่าจะขึ้นชาร์ตเป็นไปไม่ได้นะเพราะคนก็ไม่สนใจหรอกแต่ยุคนี้มันเป็นสตรีมมิ่งอ่ะพอใครดังอยู่ในกระแสคนก็ฟังคนนั้นกันหมดนะ
ครับ
เธอเลยอัลบั้มติด top 10 กัน5ชุดไปเลยมีทั้งที่1นะที่3ที่อะไรอ่ะ ที่5ที่6ที่10นะฮะของเธอหมดเลย คือเป็นศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่เคยทำอย่างนี้ได้มีคนเดียวที่เคยทำได้ก็คือ Prince ปี 2016 ตอนนั้นเขาเสียชีวิตไปอย่างแบบช็อกโลกฮะคนก็เลยสนใจเอาเพลงของเขามาฟังอันนั้นเป็นสถิติของคนที่เสียชีวิตไปแล้วแต่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่แล้วทำได้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ต่อมา4นะครับสถิติที่4ก็คือเธอเนี่ยเป็นศิลปินคนแรกที่ Billboard เลือกให้เป็นYear End Artist คือทุกปีเนี่ยเขาจะจับอันดับที่ศิลปินอันดับ1ของแต่ละปีของ Billboard เธอเป็นคนแรกที่ติดถึง3ทศวรรษที่แตกต่างกัน ครั้งแรกคือปี 2009 นะแล้วก็ 2015 และ 2023 2009 เนี่ยชนะ Beyoncé กับ Lady Gaga นะ 2015 ชนะ Ed Sheeran กับ The Weeknd ปีนี้ก็ชนะศิลปินยุคปัจจุบันอีกคือไม่เคยมีใครที่ เนี่ยเป็น Top Artist of the Year นะ3ทศวรรษที่แตกต่างกันได้มาก่อนนะครับ เมื่อกี้ถึงเรื่องของยอดขายในความนิยมคราวนี้ดูถึงรางวัลกันบ้างนะฮะ Anti Hero ซิงเกิลจากอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดที่ไม่เอาเพลงเก่ามานะที่แต่งใหม่ Midnight อัลบั้มชุดที่10ของเธอที่เธอออกมา10ชุดแล้วนะแป๊บเดียวเอง เนี่ยได้ชิง Grammy Award นะครับสาขาเพลงแห่งปีหรือ Song of the Year นะครับ ทำให้เธอกลายเป็นศิลปินที่ชิงสาขานี้สูงที่สุดตลอดกาลอันนี้คือรวมทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ7สมัยด้วยกันนะ คือของเก่าเนี่ยคือพอลแมคคาร์ทนีย์กับเลโอเนล ริชชี่เคยชิงสาขา Song of the Year 6 ครั้งนี่เธอเข้าชิง7สมัยคือสูงที่สุดแล้วนะส่วนตัวอัลบั้มเองนะครับ Midnight เนี่ย ก็เข้าชิงเป็นครั้งที่6อันนี้ก็สูงสุด เท่ากับผู้หญิงที่เคยทำได้ก็คือบาร์บาร่าไซแซนนะฮะ6ครั้งเหมือนกันนะก็คือชิงสูงสุดเท่ากันแต่ถ้าเกิดอัลบั้มชุด Midnight ชนะขึ้นมาเนี่ย เธอจะคว้ารางวัล อัลบั้ม of the Year ถึง4สมัยซึ่งอันนี้ก็สูงสุดเหมือนกันแต่อันนี้เป็นอนาคตนะต้องรอว่าชนะหรือเปล่าแต่ตอนนี้ถ้าอัลบั้ม of the Year เนี่ย เท่ากับบาร์บาร่าไซแซนที่ ชิงมา6ครั้งเหมือนกันครับ ต่อมาสถิติที่6นะอันนี้มาดูคอนเสิร์ตกันบ้างนะอย่างที่รู้ตอนนี้ คนทั่วโลกสนใจ เรียกร้องกันให้เธอไปเปิดคอนเสิร์ตมากเพราะเธอกลับมากับคอนเสิร์ตที่เรียกว่าโด่งดังมากคือ The Eras Tour นะฮะ สถิติอันแรกคือเป็นคอนเสิร์ตที่ขายบัตรเร็วที่สุดใน1วันนะครับคือใน24ชั่วโมงเนี่ยเธอขายไป 2.4 ล้านใบก็คือชั่วโมงละแสนใบนะฮะ ตอนที่เปิดขายตอนที่อยู่ใน ทัวร์ที่สหรัฐ โหเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนสถิติต่อมาอันนี้เป็นรายได้บ้างนะครับรายได้ทั้งหมดตอนนี้คอนเสิร์ต leg แรกก็คือของปี 2023 นี้จบแล้วเนี่ย เธอกลายเป็นศิลปินคนแรกที่ทัวร์คอนเสิร์ตทำรายได้จากการทัวร์คอนเสิร์ตทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เนี่ยเมื่อก่อนคือที่สถิติอันเก่าคือของเอลตันจอห์นนะฮะ เล่นไป330นะ เกือบได้พันล้านแต่ของ Taylor Swift เนี่ยแค่60รอบเท่านั้นเองนะครับ ทะลุพันล้านแล้วยังเหลือปีหน้าอีกทั้งปีนะครับเรียกว่าสถิติเนี้ยต้องเบิ้ล2เลยนะแล้วดูเขามีรายได้เฉลี่ยต่อคอนเสิร์ต1รอบด้วยนะของเทเลอร์เนี่ย เล่นคอนเสิร์ตคืนหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ17ล้านดอลลาร์นะครับ650ล้านบาท605ล้านบาทนะโอ้โหคืนเดียวนะครับทำเงินได้605ล้านนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น นอกจากคอนเสิร์ตแล้วนะคอนเสิร์ต Eras Tour เนี่ยยังเอามาบันทึกเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตที่ฉายในบ้านเราด้วยบ้านเราเนี่ยยังไม่มี แผนที่ Taylor Swift จะมาเปิดคอนเสิร์ตแต่อย่างน้อยแฟน Swiftie ทั้งหลายได้ดูคอนเสิร์ตเหล่านี้ในโรงภาพยนตร์นะฮะซึ่งตัวหนังเองก็ทำลายสถิติเหมือนกันนะครับเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลครับ250ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ อันดับ2นี่ยังไม่ถึง100ล้านเลยนะนี่ของ Taylor Swift มาเนี่ยเปิดตัวทีเดียวเนี่ย ระเบิดเลยนะแล้วนี่รายได้ยังไม่มาไม่ครบด้วยนะอย่างของเมืองไทยเนี่ยอันนี้เอามาจาก Box Office Mojo นะครับซึ่งไปดูแล้วหลายประเทศยังไม่ได้ส่งรายได้ของไทยเราก็ยังไม่มีนะ เรียกว่า อาจจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำไปในอนาคตนะครับ อันนี้ยังอยู่ที่คอนเสิร์ต นะฮะมันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นครับที่สนามลูเมนฟิลด์นะครับในเมืองซีแอตเทิลนะครับ คอนเสิร์ตเนี้ยที่เธอไปจัดเนี่ยวันที่ 22 23 กรกฎาคมนะครับเขาวัด แรงสั่นสะเทือนในสนามแห่งนั้นนะที่จัดคอนเสิร์ตเนี่ยได้เทียบเท่ากับแผ่นดินไหวระดับ 2.3 แมกนิจูดนะครับอันล่างนะฮะอันล่างซึ่งที่แห่งนี้เขาเคยไปวัดเหมือนกันนะมันเคยมีการสั่นสะเทือนคล้ายๆกับแผ่นดินไหวเมื่อครั้งที่ ซีแอตเทิลซีฮอคเจ้าของสนามเนี่ยไปทำทัชดาวน์ในการแข่งขันเมื่อปี 2011 เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็มีแผ่นดินไหวเหมือนกัน 2.0 แมกนิจูดแม้จะต่างกันไม่มากแต่ดูจากภาพแล้วความรุนแรงเนี่ยเยอะมากเลยนี่คือเรียกว่า ความสนใจของแฟนเพลงในวันนั้นแล้วก็บรรดาเครื่องเสียงอะไรทั้งอย่างเนี่ยมันทำให้เกิดโหแรงสั่นสะเทือนระดับแผ่นดินไหวได้เลยนะ โอ้อันนี้คือเรียกว่าไม่น่าเชื่อนะครับแต่นี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดมาเมืองไทยไม่แน่นะอาจจะ เยอะกว่านี้ Swiftie เมืองไทยนี่อาจจะบอกไม่ยอมนะถ้ามาเนี่ยจัดให้หนักกว่านี้อีกนะครับ พูดถึงอเมริกันฟุตบอลแล้วก็ต้องพูดถึงอันนี้ไม่พูดถึงอันนี้ไม่ได้ก็คือ แฟนหนุ่มคนล่าสุดของเธอต้องบอก Taylor Swift เนี่ยอีกเรื่องนึงที่เธอโด่งดังก็คือการมีแฟน หลายคนนะแต่ก็เลิกกันไปคนล่าสุดนี้คือทราวิสเคลซี่นะครับ เป็นนักอเมริกันฟุตบอลของทีมดังเลยนะฮะKansas City Chiefs นะฮะ ซึ่งพอมีข่าวว่า2คนนี้คบกันเนี่ยปรากฏว่ายอดขายเสื้อของ ทราวิสเคลซี่เนี่ยเพิ่มถึง400เกือบ 400% นะยอดขายโอ้โหเรียกว่านี่มัน Taylor Swift Effect ชัดเจนมากนะครับ ต่อมาอันนี้ก็ยังเรื่องของยอดขายเหมือนกันต้องบอกเลยว่า อันนึงที่เป็นกระแสหลักในบรรดา Swiftie ทั้งหลายก็คือการเรียกแลกกำไลกันซึ่งที่มาเนี่ยไม่น่าเชื่อมาจากเนื้อเพลงของเธอเท่านั้นเองนะเพลงจากอัลบั้มล่าสุดชื่อ You On Your Own Kid เนี่ยมันมีท่อนหนึ่งที่พูดถึง คือเพลงนี้มันเกี่ยวกับผู้หญิงที่ ก้าวผ่านอุปสรรคเพื่อเรียกว่าเอาใช้อุปสรรคเป็นโอกาสอะไรประมาณนี้แล้วมันมีพูดถึงว่า ลองใช้สร้างกำไลขึ้นมาไหมแล้วก็ เดินข้ามผ่านอุปสรรคไปเนี่ยเก็บมันเป็นความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยพอมีท่อนนี้ออกมากลายว่าแฟนคลับเนี่ยก็เลยเรียกว่ามีการประดิษฐ์นะฮะ เรื่องของกำไลเหล่านี้มามีเนื้อเพลงบ้างมีชื่อ Taylor Swift อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปแลกกันในงานคอนเสิร์ตอย่างเมืองไทยเราไม่มีคอนเสิร์ตก็จริงแต่ว่ามีหนังมาฉายเนี่ยแฟนคลับก็เอาเนี่ยทำกำไลขึ้นมาแล้วก็ไปแลกกันนะเรียกว่าในเมืองที่ Taylor Swift ไปจัดคอนเสิร์ตเนี่ยครับยอดขายกำไลเหล่านี้มันเพิ่มขึ้น 300-500% เลยนะแล้วบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกเปิดคอร์สสอนทำเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้า วนกลับมาอีกเนี่ยเดี๋ยวแน่นอนว่ามีกำไลขายเพียงพอกับความต้องการแน่นอนนี่ก็คือเรื่องของ เรียกว่า ทางธุรกิจที่มัน boost ได้จากกระแสของ Taylor Effect นะครับ นอกจากนั้นยังมีอิทธิพลต่อวงการการศึกษาด้วยนะครับ ต้องบอกว่าในสหรัฐเนี่ยมีหลายสถาบันนะครับเอาเรื่องราวของเธอผลงานของเธอไปเป็นหลักสูตรในการสอนในมหาวิทยาลัยเลยนะ อย่างปีนี้ก็มีอยู่ที่ผมหามาเนี่ยมีอยู่5มหาลัยดังๆนะที่เรียกว่า ประกาศหลักสูตรเกี่ยวกับ Taylor Swift นะที่แรกเลย Harvard University นี่มหาลัยดังเลยนะเปิดหลักสูตร Taylor Swift and Her World ก็คือเอาเนื้อเพลงของเธอเนี่ยมาศึกษาอันนี้เป็น หลักสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องของอักษรศาสตร์อะไรประมาณนี้เอาดูว่าเธอเลือกใช้คำอย่างไรมันมีอิทธิพลทางสังคมอย่างไรเธอถึงแต่งเพลงอะไรอย่างนี้ส่วนอีกที่หนึ่ง Stanford University ครับอันนี้เอาเพลงเดียวเลยครับ All Too Well เป็นเพลงที่เธอเอากลับมาบันทึกเสียงใหม่แล้วบันทึกเสียงใหม่ในความยาว10นาทีโอ้โหตอนแรกผมฟังเนี่ย จะเบื่อไหมนะ10นาทีแต่พอฟังดูแล้วเนี่ยโอ้โห คิดว่าฟังแบบเวอร์ชันธรรมดาไม่ได้คือแบบ เป็น10นาทีที่โอเคมากนะไม่คิดว่ามันจะเป็นเวอร์ชันอื่นได้มันต้อง10นาทีซึ่งหลักสูตรนี้เขาบอกว่า All Too Well 10 week version มันล้อกับชื่อของเพลงนี่คือ10 minute version นะแต่อันนี้บอก 10 week version 10 สัปดาห์ในการเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเพลงของ Taylor Swift นะอีกที่หนึ่ง University of Florida อันนี้หลักสูตรชื่อว่า Musical Storytelling with Taylor Swift and Other Iconic Female Artists ก็คือ คุยถึงเรียกว่า สุภาพสตรีในวงการเพลงเลยเริ่มจากผลงานของ Taylor Swift ก่อน แล้วก็ต่อยอดไปทางตำนานเพลงอื่นๆ เช่น Aretha Franklin อะไรพวกนี้แต่เอา Taylor Swift เป็นบันไดเชื่อมไปสู่ตำนานเพลงในยุคเก่านะของสหรัฐ Arizona State University อันนี้เจาะลึกถึงเรื่องของจิตวิทยาครับ หลักสูตรเขาคือ Psychology of Taylor Swift as one topic of Social Psychology อันนี้ก็เอาเนื้อเพลงมาเหมือนกัน แต่ว่ามาวิเคราะห์ในเชิงของจิตวิทยาว่า มันเพลงเนื้อเพลงแบบนี้มันบ่งบอกสภาพจิตใจอย่างไรอะไรอย่างนี้นะฮะสุดท้ายคือ UC Berkeley อันนี้ มองถึงหลักสูตรเขาชื่อว่า Artistry and Entrepreneurship Taylor Swift Version Taylor Version อันนี้ก็ล้อกับ เพลงที่ Taylor มาบันทึกเสียงใหม่จะมีคำว่า Taylor Version อันนี้ก็เหมือนกันนะดูเกี่ยวกับ บทบาททางศิลปินและการเป็นนักธุรกิจของเธอนะ ในฐานะ Taylor Version ก็คือนี่คือ 5 มหาวิทยาลัยที่เรียกว่าเอา Taylor Swift มาอยู่ในหลักสูตรนะครับเรียกว่าวงการศึกษาก็มีอิทธิพลเหมือนกันสุดท้ายแล้วเนี่ย Forbes ก็ได้มีการประเมินครับ ว่าตอนนี้ Taylor Swift นะครับมีทรัพย์สินทั้งหมด 1.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยแล้วนะซึ่งถ้ามองผิวเผินก็ดูไม่แปลกนะเพราะว่ามีนักร้องดังๆหลายคนอยู่ในตำแหน่งนี้กันหมดแล้วเช่น Jay-Z หรือรีฮันน่าแต่เนี่ยเธอเป็นไม่กี่คนนะครับที่มีทรัพย์สินเกินพันล้านด้วยการร้องเพลงอย่างเดียวนะเพราะว่า2คนนั้นเนี่ยเขาก็มีธุรกิจอย่างอื่นนะอย่าง Jay-Z เขามี Tidal มีอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจเขาเต็มไปหมดนะ Jay-Z ส่วนรีฮันน่าเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เธอเป็นแม่ค้าที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยแล้วคือแบบ ไม่ค่อยร้องเพลงแล้วเดี๋ยวนี้นะล่าสุดก็ไป Super Bowl halftime เนี่ยแต่หลักๆคือรายได้เธอมาจากการเรียกว่าขายผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ Taylor Swift เนี่ย ทำเงินได้พันล้านจาก การร้องเพลงแต่งเพลงเป็นหลักนะนี่ถือว่าเป็นเคสที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่มีสถิติหนึ่งที่มันดูหายไปนะซึ่งหลายคนก็สงสัยก็คือ Google Trend นะฮะ คือปลายปีเนี่ย Google เขาจะมีการรวบรวมเทรนด์ต่างๆนะครับในการ search นะอย่างนี้ New มีอะไรนะครับอันดับหนึ่งสงครามอิสราเอลกาซาซึ่งเราก็ คุยกันเป็นเดือนเลยนะ4ตอนอันดับ2 Titanic Submarine เราก็คุยกัน2ตอนนะตุรกี earthquake เราก็คุยนะนี่เป็นเรื่องที่คนสนใจแต่ถ้าพูดถึงบุคคลเนี่ยปรากฏว่า หา category ไหนก็ไม่มีชื่อ Taylor Swift เลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นตกลงเธอดังจริงหรือเปล่าทำไมคนไม่ได้ search หาเธอเลยนะครับ และที่สำคัญคือที่ผมทำไว้เป็นไฮไลท์เนี่ยคือ Travis Kelce อันเนี้ยติดมาเป็นบุคคลที่ได้รับการ search จนกลายเป็นเทรนด์ติดอันดับ5ซึ่งเธอก็คือเขาก็คือเป็นแฟนหนุ่มคนล่าสุดของ Taylor Swift ในฐานะนักกีฬาก็อันดับ3ด้วยนะ คืออันเนี้ยยิ่งทำให้มันแปลกเข้าไปใหญ่เพราะว่าถ้าไม่ใช่เพราะเขาคบกับ Taylor Swift เนี่ยไม่มีทางที่เขาจะติดชาร์ตแน่นอนนะครับ และอีกอันหนึ่งก็ไปดูง่ายๆเอาดูศิลปิน อย่างหนังนี่บาเบนออฟเฟนไฮเมอร์ติดทั้งคู่อันนี้ไม่แปลกนะส่วน musician ก็ไม่มี Taylor Swift อีกนะอันดับหนึ่งชากิล่านี่เขาว่าเขาแต่งเพลง แซะสามีเก่าจนเจสันอัลดีนเนี่ยคือเคสสำคัญเลยเป็นนักร้องลูกทุ่งนะเขาแต่งเพลงที่เรียกว่า try to do it at the small town ก็คือเป็นการ เป็นของฝั่งอนุรักษ์นิยมอ่ะคือเห็นกลุ่มที่ไปเรียกว่าประท้วงในเมืองใหญ่ๆเนี่ยแล้วตำรวจไม่กล้าทำอะไรเนี่ยเขาบอกให้เธอมาทำในเมืองเล็กๆที่คนถือพกปืนกันหมดเนี่ยจะกล้าอีกไหมคือแบบเป็นอะไรที่แบบสร้างการโต้เถียงในสังคมสหรัฐมากนะถึงได้ติดมาอันดับ2แต่ Taylor Swift อยู่ไหนนะครับอันนี้หลายคนก็สงสัยทำให้เรียกว่าสื่อที่เกี่ยวกับ IT เขาก็เลยไปถามเลยนะ Gizmodo เขาไปถามทางตัวแทนของ Google ว่า Taylor Swift อยู่ไหนนะ คำตอบก็คือ ชาร์ตเหล่านี้นะชาร์ตเหล่านี้ เขาต้องการให้เห็นว่าแต่ละปีเนี่ยมันมีใครที่ มีความสำคัญในปีนั้นๆบ้างเขาเทียบจากการพุ่งของยอด ในการ search หาของปีนั้นเทียบกับปีก่อนยิ่งแบบปีก่อนน้อยเท่าไหร่ปีต่อมาถ้าเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าอันนี้คือจะเอาตรงนั้นมา เนี่ยก็ปัญหาของ Taylor Swift ก็คือ ปีไหนเธอก็ไม่เคยลง <laughs> เนี่ยอันนี้เทียบสีแดงนี่คือของ นักร้องลูกทุ่งที่ผมพูดเมื่อกี้กับสีฟ้าคือ Taylor Swift ของนักร้องคนนั้นที่ออกซิงเกิลมานั้น spike ขึ้นมาแค่ตอนนั้นเองตอนนั้นก็เงียบไปแต่ Taylor Swift เนี่ยพุ่งสูงตลอดนะครับพอมองในระดับปีต่อปีเนี่ย เธอไม่เคยลงเลยนะฮะคือถ้าจะเอา Taylor Swift มาติดลำดับเนี่ยก็คงแบบ มีทุกปี <laughs> ก็เลยแบบเขาไม่อยากจะให้ ชาร์ตมันดูแบบอยากให้มีความหลากหลายให้เป็นเหตุการณ์สำคัญของปีนั้นพูดถึงคนนี้ก็จะนึกถึงปีนั้นพอดีอะไรเงี้ยคือเหตุผลว่าทำไม Taylor Swift ถึงไม่ติดใน Google Trend นะนี่ก็ไม่ใช่ว่าเธอไม่ดังจริงนะคือดังเกินไป <laughs> ดังจนแบบไม่เคยลงมานั่นเองอันนี้นึกถึงตอน เขาทดสอบCybertruck ของ Tesla เลยนะที่แบบไปแข่งกับรถ <laughs> อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วปรากฏว่าชนะกันนิดเดียวอ่ะปรากฏว่าที่ชนะนิดเดียวเพราะว่าไปลากรถไอ้แบบเดียวกันที่แข่งอยู่ไปด้วยนะก็คือแบบขิงสุดๆนะของเทเลอร์ก็เหมือนกันนะที่ไม่ติดไม่ใช่เพราะอะไรเธอดังเกินไปนั่นเองนี่ก็คือนะที่ให้รวมดูกันก็คือ13ปรากฏการณ์นะฮะที่เธอสร้างเอาไว้ในปี 2013 ที่ว่าเป็นการเรียกว่า สร้างมาตรฐานและทำลายสถิติหลายๆอย่างจนอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงได้รับเลือกจากนิตยสารไทม์ให้เป็นบุคคลแห่งปีนั่นเองครับ
ครับ เธอทำหลายอย่างมากแล้วก็เป็นหลายอย่างที่เป็นปรากฏการณ์ที่ ยากที่จะมีใครทำตามได้ คือไม่ใช่แค่ว่าพยายามหน่อยนะแล้วเดี๋ยวจะทำตามได้เนี่ยหลายอย่างนี่คือโอ้โฮมันไม่ใช่ว่าใครจะมาทำซ้ำได้อีกแล้วนะครับ
อืม
หรือจะซ้ำได้อีกนี่คือต้องมีเส้นทางที่อย่างน้อยก็ต้องไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเธออย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเริ่มต้นตั้งแต่อายุน้อย
ครับ อืม
หรือว่าการมีพรสวรรค์หรือว่ามีความเชี่ยวชาญในการแต่งเพลงในการมุมมองมีมุมมองต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องของการความมุ่งมั่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องอะไรอีกที่เป็นหลายองค์ประกอบที่ประกอบกันกลายเป็น Taylor Swift ในลักษณะที่ส่งผล อิทธิพลอย่างมาก
อืม
กับโลกนะครับหรือว่ากับชาร์ตสถิติต่างๆนะฮะแล้วก็คงปฏิเสธได้ยากว่าอันเนี้ยเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์แต่ว่านิตยสาร Time เขามีบอกหรืออะไรไว้บ้างไหมครับว่าสาเหตุจริงๆที่ เขายก Taylor Swift ขึ้นมาเนี่ย
มีบทความจริงๆต่อคนที่จะขึ้นปกเนี่ยเขาก็มีบทความอยู่แล้วในนั้นก็ได้อ่านอยู่
อืม ครับ
ก็เกือบหมดนะแต่ไม่หมดแต่ว่าก็คือพูดถึงสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยแหละครับก็คือสิ่งที่เธอสร้างไว้ในบทปรากฏการณ์จริงๆในเนื้อหาเนี่ยก็คือพูดถึงอดีตด้วยนะว่าเธอเนี่ยสร้างปรากฏการณ์ทำให้เรียกร้องความเป็นธรรมของศิลปิน
อะฮะ ครับ
ว่าได้ค่าตอบแทนเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ยซึ่งคนอื่นเนี่ย ก็เป็นปัญหาแต่ก็ปล่อยผ่านไปแหละเธอเนี่ยเรียกว่าไม่ปล่อยผ่านนะลงมือทำด้วยตัวเองและทำได้สำเร็จด้วยอะไรประมาณนี้นะ
อืม ครับ
ก็เลยว่าจริงๆแล้วสถิติเหล่านี้ปีนี้ต่อให้ Taylor Swift ทำในปีอื่นก็อาจจะไม่ได้นะแต่บังเอิญทุกอย่างมันมาลงตัวในปีนี้จริงๆก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนะไทม์ถึงได้นะเลือกเธอเลยดีกว่านะ เพราะความสำเร็จต่างๆที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับหลายๆวงการจริงๆนะที่เทย์เลอร์ สวิฟต์ทำไว้ในปี 2023 นะครับ